ทุกคนไม่ต้องเชื่อแก๊ป100%นะคะ แต่แก๊ปอยากให้ลองเปิดใจที่จะเข้ามาทดลองด้วยตัวเองก่อน แล้วได้ผลเป็นยังไงก็สัมผัสเองค่ะ ก็เห็นอินฟลูนะคะที่แก๊ปรู้จักเนี่ยไปที่คลินิก Dr. Key หลายท่านเลยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าต้องไปคลินิกที่มีความเชื่อมั่น ก็เลยเอาตัวเองเข้าไปทดลองดูเองเลยว่าคลินิกดีจริงไหม ก็มีปัญหาค่ะเกี่ยวกับใบหน้าเกี่ยวกับร่องแก้มเนี่ยเห็นชัด แล้วก็กรอบหน้าเนี่ยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ตรงกรอบหน้าเนี่ยมีความหย่อนคล้อย รู้สึกคุณภาพผิวไม่ค่อยดี ก็เลยเข้าไปปรึกษาคุณหมอค่ะ คุณหมอก็เลยแนะนำให้ทำตัวนี้มา ก็ตัวแรกนะคะเป็นการร้อยไหม Epiticon ค่ะ Original ตัวนี้ก็จะเป็นการร้อยไหมเพื่อยกกระชับผิว แล้วก็ล็อกทันทีหลังจากที่เราร้อยเลยค่ะ ตัวที่2นะคะก็จะเป็นตัวแจมค่ะ ตัวแจมก็จะเป็น Solid Biostimulator ตัวนี้ก็จะเพิ่มคอลลาเจนใต้ผิวหนังนะคะ แล้วก็กระตุ้นให้มีคอลลาเจนสร้างคอลลาเจนมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ผิวเราจะแน่นไม่หย่อนคล้อย แล้วก็คุณภาพผิวที่ดีขึ้นค่ะ ตอนทำหัตถการก็รู้สึกไม่เจ็บเลยนะคะ อาจจะเป็นเพราะเทคนิคของคุณหมอด้วยเนาะการแบบลงยาชาของคุณหมอคือเจ็บจิ๊ดแค่การลงยาชาหลังจากนั้นก็รู้สึกตึงๆค่ะ แต่ไม่เจ็บเลย ก็จะเป็นการร้อยไหมโดยใช้ไหมตัวแจมนั่นแหละ เพราะว่าตัวเนี้ยจะเสริมสร้างการสร้างคอลลาเจนที่กระตุ้นหลังจากร้อยเนี่ยสร้างไปเรื่อยๆ ไม่ใช่แบบร้อยปุ๊บ แล้วก็ผลลัพธ์ก็คือยกแค่นั้นแต่เป็นการที่เพิ่มคอลลาเจนใต้ผิว ให้ผิวเรามีคุณภาพที่ดีมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ใครที่อยากมีผิวธรรมชาติแบบผิวแน่นมีคุณภาพที่ดีต้องลองนะคะ เพราะว่าไหมตัวแจมตัวเนี้ยปลอดภัยค่ะ แล้วก็ไม่มีสารอันตรายเข้าเส้น แล้วก็ไม่เจ็บด้วย ก็อยากให้ลองนะคะ เพราะว่าตัวไหมแจมตัวเนี้ยค่ะ เห็นผลทันทีเลยหลังจากทำแล้วก็ไม่มีสารอันตรายเข้าเส้นเลือดค่ะ ปลอดภัยแล้วก็ไม่เจ็บเลยนะคะ แนะนำเลยสำหรับคนที่อยากเสริมสร้างคุณภาพผิวที่ดีขึ้นใช้ตัวนี้เลยค่ะ หลังจากที่ได้รู้จัก Dr. Key Clinic หรือว่าคุณหมอคีนั่นเองนะคะ แก๊ปก็รู้สึกประทับใจค่ะ เพราะคุณหมอเป็นคนใจดี และเป็นคนจริงใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็ประทับใจในการบริการ เทคนิคของคุณหมอคือมือเบามากๆ คืออยากจะบอกเลยว่าคุณหมอทำแล้วแบบไม่เจ็บไม่ช้ำเลย แก๊ปเป็นคนช้ำง่ายมากๆ แต่หลังจากร้อยไหมไม่มีช้ำเลยนะคะ อันนี้ก็อยากจะขอบคุณแล้วก็แบบดีใจที่ได้รู้จักคลินิกนี้เลยค่ะ ก็อปแก๊ปก็อยากจะแนะนำนะคะ ไหม 2 ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัว Epicon Original นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะยกกระชับหลังจากร้อยทันทีเลยค่ะ และอีกตัวนะคะจะเป็นตัว Jam Solid Biostimulator นะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยสร้างคอลลาเจน กระตุ้นคอลลาเจนให้ผิวมีความแน่นความ firm มากขึ้นเรื่อยๆค่ะ แก๊ปก็อยากจะแนะนำทั้ง 2 ตัวนี้เลย เพราะว่าหลังทำปลอดภัยไม่มีสารเข้าเส้นเลือด แล้วก็ไม่เจ็บแน่นอนค่ะ confirm สำหรับคนที่ต้องการจะเข้าวงการความงามนะคะ แต่ว่ากลัวไม่กล้ากลัวที่จะ hard sell บ้าง กลัวที่จะขายเกินความจำเป็นไปบ้าง ให้ทุกคนเนี่ยมาลองรู้จักดรคีค่ะ เพราะว่าคุณหมอเนี่ยแนะนำด้วยความจริงใจแล้วก็ความเหมาะสมค่ะ แล้วก็ได้ผลลัพธ์แน่นอนค่ะ